ผมโดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็เตรียมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนป้องกันน้ำท่วมในสัปดาห์หน้านะครับและก็จะมีการเร่งรัดนะครับไม่ให้การเบิกจ่ายงบประมาณติดขัดแต่อย่างใดครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้ปรับแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการระบายน้ำในเขื่อนที่ได้กำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบายน้ำอย่างสม่ำเสมอและมีการประเมินระดับน้ำทุกเดือนเพื่อให้เป็นการสอดคล้องกับสถานการณ์และเป็นประโยชน์ต่อภาคการเกษตรในช่วงฤดูแล้งด้วย ส่วนตัวเลขระดับน้ำในเขื่อน 45% ได้ให้กรมชลประทานปรับตามความเหมาะสมให้สามารถรองรับได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้ง สำหรับแผนที่ฟลัดเวย์ที่เปิดออกมาตามสื่อมวลชนในขณะนี้นายกรัฐมนตรีออกมายอมรับนะครับว่าเป็นแผนที่จริงแต่เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขังบ่อยไม่เกี่ยวกับฟลัดเวย์ ส่วนการใช้ถนนเป็นฟลัดเวย์จะใช้เมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นซึ่งหลักการระบายน้ำของรัฐบาลจะใช้การระบายน้ำจากเขื่อนไปตามคูคลองเป็นหลักที่เหลือจึงจะเชื่อมไปสู่ลุ่มน้ำต่างๆนะครับและในสัปดาห์หน้าก็จะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าในส่วนของพื้นที่ปลายน้ำรวมทั้งกรุงเทพมหานครที่ต้องยอมรับว่าการทำงานยังไม่คืบหน้ามากนัก
เวลาในการเตรียมการในขณะนี้คิดว่าทันไหมกับฤดูน้ำที่จะมาถึงในคราวนี้
ค่ะ ค่ะก็วันนี้เรา plan ให้ทันค่ะทันค่ะสำหรับพื้นที่รับน้ำต่างๆนี้ทันค่ะ ค่ะ
อย่างพื้นที่ปลายน้ำนี่นายกจะต้องลงไปดูอีกรอบไหมคะอย่างในส่วนของกรุงเทพมหานคร
ดูค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปดูเรื่องของการขุดคลองค่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันอาทิตย์หน้าก็จะไปค่ะไปดูเรื่องการขุดคลองติดตามนะคะแล้วเราก็จะใช้ หน่วยงานทีมในการลงไปสำรวจหน้างานในทุกคูคลองหรือทุกจุดสำคัญหลักด้วยเพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าของงานในทุกหน่วยงานค่ะ
อย่างวันนี้กรุงเทพนี่ทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านนายกในเรื่องของการขุดคลองหรือว่าการดูแล
อันนี้ยังไม่เริ่มไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าแต่เท่าที่ติดตามดูก็ได้มีการเริ่มไปหลายคลองแล้วนะคะแต่ว่าถามว่าเสร็จทั้งหมดหรือเปล่าก็คงต้องรอรายงานอีกทีนะคะ
ท่านนายกคะมี
นายกรัฐมนตรียังยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่อาจทำให้การดำเนินงานตามแผนต้องล่าช้ารวมถึงการทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ต้องใช้เวลาจึงได้ขอให้กรมบัญชีกลางไปทบทวนวิธีการให้ทำได้เร็วยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องสามารถตรวจสอบได้มีความโปร่งใสและรัดกุมขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือกอนช.ไปปรับแผนทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ส่วนข้อเสนอการตั้งบรรษัทพัฒนาปลูกป่าของกยอ.นายกรัฐมนตรีออกมาระบุนะครับว่าเป็นแนวทางที่ดีแต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจด้วย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 62/2555 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติปีพุทธศักราช 2555 รวม 2 คณะตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2555 เป็นต้นไป โดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ คณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือกนอช.โดยมีองค์ประกอบได้แก่นายสุเมธตันติเวชกุล หม่อมราชวงศ์ดิษณัดดาดิศกุล นายดิษธรวัชโรไทย นายวีรพงษ์รามางกูล นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา นายกิจจาผลภาษีเป็นที่ปรึกษา โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ รองนายกรัฐมนตรีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์เป็นรองประธานกรรมการคนที่ 1 นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 2 มีหน้าที่กำหนดนโยบายการจัดทำแผนปฏิบัติการบริหารจัดการน้ำ การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยแห่งชาติ พิจารณากำหนดนโยบายเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยอย่างเป็นระบบ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐนำไปปฏิบัติ โดยคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.นั้นจะประกอบไปด้วย นายกิจจาผลภาษี นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา นายวีระวงแสงนาคเป็นที่ปรึกษา โดยมีนายปลอดประสบสุรสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานกรรมการ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานกรรมการ